สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เราได้ทำการเสริมในตำแหน่งผู้รักษาประตู ได้แก่พัมพรามพัมพามพัมพัมพาม แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ เป็นผู้รักษาประตูแห่งทีมนีสนะครับของแห่งลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ และทีมชาติเดนมาร์ก แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ มีค่า OVR ที่ 134 นะครับ รวมการ train 28 มีความถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 3 นะครับ มีท่า skill move อยู่ 1 ดาว มีคุณสมบัติคือการพุ่งตัวผู้รักษาประตู 151 การควบคุมตำแหน่งผู้รักษาประตู 168 การตอบสนอง 178 การรับลูก 169 การเตะ 146 การควบคุมบอล 66 ความว่องไว 103 ปฏิกิริยา 163 สมดุล 105 ความแข็งแกร่ง 101 ความก้าวร้าว 85 กระโดด 112 การเร่งความเร็วอยู่ที่ 76 และความเร็วในการวิ่ง 83 มีคุณสมบัติความสูงคือ1เมตร89 และน้ำหนักอยู่ที่ 89 กิโลกรัม ความขยันในการบุกกลางนะ ความขยันในการตั้งรับก็กลางเช่นกันนะครับ กำหนดค่า skill คือสับขาหลอก การฉลองมาทาดอร์ คุณสมบัติร่างกายแข็งแกร่ง และคุณสมบัติเล่นเพื่อทีม skill boost คือการรับลูกนะครับเพื่อนๆผู้สุดท้ายที่ผมจะทำการซื้อในตลาดรอบนี้แล้วนะครับ ก็จะทำการรอให้ทาง ฟีฟ่าโมบายนั้น re-rank กันนะครับ ถึงจะได้จัดนักเตะใหม่เพิ่มเติม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ